สวัสดีเพื่อนพ้องในน้องพี่ทุกคนครับพบกับผมกับ kigrolet นะครับผม นี่คือ 15 อันดับเกมออฟไลน์บนมือถือนะสำหรับใครที่บอกว่าเนี่ยอยากได้เกมในออฟไลน์ที่ไม่ต้องใช้เน็ตก็เล่นได้ก็ดูเกมจากคลิปนี้ได้เลยนะ ซึ่งสบายใจได้เลยครับผมเกมในคลิปนี้แต่ละเกมเนี่ยคือตั้งใจเลือกให้เพื่อนมาอย่างมากเลยนะ หาเกมที่ชอบเลยนะครับผม ซึ่งถ้าหาเกมที่ชอบแล้วอยากได้เกมไหนก็สามารถดูชื่อเกมแล้วการดาวน์โหลดเนี่ยดูได้ที่ช่องคอมเมนต์เลยนะจะปักหมุดเอาไว้ให้ครับผมสำหรับเกมในคลิปนี้จะมีเกมอะไรกันบ้างก็ก่อนที่ไปดูเนี่ยยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะขอบคุณมากเลยครับผมโอเค let's go เกมอันดับที่ 15 Real Moto 2 ก็ผมสำหรับใครบอกว่าเนี่ยอยากได้เกมแข่งรถมอเตอร์ไซค์มากกว่าก็นี่แล้วก็ผมต้องบอกว่าเกมมันคือน่าเล่นแล้วก็จัดจ้านมากๆเลยนะ ซึ่งเกมนี่คือไม่ต้องคิดอะไรมากแล้วก็ผมเราก็ต้องแข่งรถให้เข้าเส้นชัยเท่านั้นนะซึ่งภายในเกมเนี่ยคือจะมีรถหลายๆคันให้เราเลือกใช้มากๆครับผมจะมีหลากหลายด่านจะมีหลากหลายสนามมากๆเลยนะต้องบอกว่าถ้าเล่นเกมนี้มาเกินการขับเคลื่อนหรือว่าการบังคับที่ทางต่างคือทำได้สมจริงแล้วก็ลื่นไหลมากๆแล้วก็ผมเพราะงั้นสำหรับใครที่ชอบในเกมในแข่งรถอยู่แล้วก็นี่เลยเป็นเกมที่สมจริงแล้วก็มันมากๆแล้วก็ผมแน่นอนเกมนี้เป็นเกมออฟไลน์ด้วยสำหรับใครที่กำลังตามหาเกมในแข่งรถแบบไม่ต้องใช้เน็ตก็นี่นะก็ผมแต่ต้องบอกว่าเกมนี้ AI ในเกมคือโหดมากๆเลยนะเพราะงั้นไม่ต้องกลัวเนี่ยเราจะชนะเบื่อเกินไปหรือเปล่าไม่ต้องกังวลครับผมเพราะในเกมคือ AI ดุมากๆเลยเป็นเกมออฟไลน์ด้วยไม่ต้องใช้เน็ตเล่นได้นะ เกมอันดับที่ 14 Raft Survival Ocean Nomad ก็ผมถ้าใครที่จะได้เกมแนวชีวิตรอดออฟไลน์ก็นี่นะครับผม ซึ่งในเกมนี่คือเราจะได้เอาชีวิตรอดในกลางทะเลอะไรอย่างงี้นะคือแน่นอนเราติดอยู่ในแพก็ผม เราก็ต้องคว้าสิ่งของที่ลอยมาตามน้ำมาลอยมาตามทะเลเนี่ยมาขยายของมา craft ของต่างๆได้แล้วมาขยายแพของเราได้ด้วย แต่เราต้องบอกว่าเกมนี่คือจะมีของ craft จะมีอะไรให้เราทำเนี่ยคือเยอะมากๆครับผมลูกเล่นเนี่ยคือเยอะพอสมควรนะเราสามารถคว้าเอาสมบัติแล้วคว้าเอาสิ่งของต่างๆที่ลอยมาได้ แต่ว่าต้องบอกในเกมนี่คือจะมีของให้เรา craft เนี่ยคือเยอะมากๆแต่ต้องบอกว่าเกมนั้นไม่ใช่แค่เราต้องเอาชีวิตในกลางทะเลอย่างเดียวนะ จะมีพวกเกาะต่างๆมากมายให้เราเนี่ยผจญภัยด้วยครับผม เราสามารถขึ้นเกาะได้อะไรอย่างนี้ บางทีเราลอยแพกลางทะเลอะไรอย่างนี้นะก็อาจจะเห็นเกาะบ้างอะไรอย่างนี้แน่นอน เราสามารถเลือกได้ว่าจะขึ้นเกาะหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราสามารถเลือกได้ครับผมจะมีหลากหลายเกาะมากๆเลย เพราะงั้นสำหรับใครที่ชอบในเกมแนวชีวิตรอดอยู่แล้วก็นี่เรื่องของเป็นเกมที่ภาพสวยพอสมควรนะอารมณ์คล้ายเกมผ่อนคลายอะไรอย่างนี้ แน่นอนเกมเป็นเกมออฟไลน์ด้วย ไม่ต้องใช้เน็ตเล่นได้นะ เกมอันดับที่ 13 Turbo Tornado ก็ผมถ้าใครชอบในเกมในรถแข่งหรือว่าอยากได้เกมในรถแข่งที่เราสามารถเล่นตอนไหนก็ได้ก็นี่นะครับผมซึ่งต้องบอกตอนที่เล่นเกมนี้คือตกใจมากๆเลยนะ เพราะว่าดูภาพกราฟิกในเกมนี่ดิคือสวยงามแล้วก็สมจริงมากๆเลยนะ แต่สำหรับใครบอกเนี่ยมือถือสเปคเทพไม่เกินอยากได้เกมที่มันสมจริงก็นี่เพื่อนๆสามารถปรับได้หรือว่าถ้าใครบอกเนี่ยอยากเล่นเกมนี้แต่ว่ากลัวจะเล่นไม่ไหวก็สามารถปรับกราฟิกลงได้เหมือนกันนะแต่ว่าในเกมนี่คืออลังการมากๆเลยครับผมซึ่งเกมเป็นเกม Open World ด้วยคือแบบค่อนข้างกว้างใหญ่ครับผมซึ่งความเจ๋งของเกมนี้คือเราสามารถเข้ามาในเมืองเข้ามาในเกมปุ๊บเนี่ยเราสามารถทำอะไรก็ได้เลยครับผมคือจะขับรถเล่นก็ได้หรือว่าไปแข่งคนอื่นได้เหมือนกันนะคนอื่นนี่คือ AI ในเกมอะไรเงี้ยนะซึ่งเวลาแข่งขันเสร็จก็เราต้องหนีตำรวจด้วยจะมีตำรวจตามล่าเราก็ผมต้องบอกในเกมมันคือระบบขับเคลื่อนแล้วก็ภาพสวยอลังการมากๆเลยสำหรับใครจะเล่นเกมนี้ก็นี่เป็นเกมออฟไลน์ด้วยนะไม่ต้องใช้เน็ตก็เล่นได้ครับผม เกมอันดับที่ 12 Resident Evil Village ก็ผม ถ้าใครบอกว่าเนี่ยอยากได้เกมนักฆาตกรอยากได้เกมนักสยองขวัญก็นี่แล้วก็ผม ต้องบอกในเกมนี่คือเดิมทีแต่เป็นเกมจากแพลตฟอร์มอื่นมาก่อน แต่ว่าตอนนี้มีเวอร์ชันมือถือแล้วนะ ซึ่งในเกมนี่คือว่าจะเป็นภาพกราฟิกในเกมในแม้กระทั่งสิ่งต่างๆในเกมนี่คือทำออกมาได้สมจริงแล้วก็ดีมากๆแล้วก็ผมเมื่อเราเล่นเกม PC เลยก็ว่าได้นะซึ่งในเกมนี่คือต้องบอกเลยคือเราต้องเอาชีวิตรอดและผจญภัยให้ได้อะไรอย่างนี้แน่นอนว่าเป็นเกมสยองขวัญอะไรอย่างนี้ ถ้าใครชอบในเกมแนวผีอยู่แล้วก็นี่แล้วผมเราสามารถต่อสู้ได้หลายรูปแบบเลย ซึ่งแน่นอนเกมนี่คือเป็นเกมที่เราสามารถเล่นตอนไม่มีเน็ตได้นะเพราะว่าเกมได้เป็นเกมออฟไลน์ก็ผมไม่ต้องใช้เน็ตเล่นได้นะคือภาพสวยมากๆเลยสำหรับใครสนใจในเกมนี้ติดเครื่องไว้ได้นะ เกมอันดับที่ 11 Cyber War Cyberpunk Reborn ก็ผม ถ้าบอกว่าเนี่ยอยากได้เกมมาต่อสู้แบบใช้ skill มันๆเลยก็นี่แล้วก็ผม ซึ่งอันดับแรกนะคือต้องบอกว่าเกมนี่คือคุณสบายใจได้ เพราะว่าคุณเนี่ยไม่ต้องใช้เน็ตก็เล่นได้ในเกมนี้ต้องโหลดแน่นอนต้องโหลดมาก่อนนะคือถ้าโหลดมาแล้วคือไม่ต้องใช้เน็ตก็เล่นได้ก็ผม ซึ่งภายในเกมนะคือจะมีตัวละครเยอะมากๆเลยนะ ซึ่งตัวละครแต่ละตัวจะมี skill แล้วก็จะมีท่าไม้ตายเนี่ยคืออลังการมากๆแล้วก็ผมสำหรับใครชอบในเกมแบบผ่านด่านก็นี่แล้วก็ผมซึ่งเกมก็คือจะมีอาวุธหลากหลายอย่างให้เราได้เลือกใช้ด้วยนะแต่เกมนี้คือภาพสวยแล้วก็มันมากๆด้วยสำหรับใครชอบในเกมแบบผ่านด่านหรือว่าอยากได้เกมในภารกิจอยู่แล้วก็นี่แล้วก็ผมเป็นเกมที่มันมากๆเลยแน่นอนเกมนี้เป็นเกมออฟไลน์ไม่ต้องใช้เน็ตเล่นได้นะ เกมอันดับที่ 10 9mm ก็ผมสำหรับใครที่ชอบในเกมแนวที่มีเนื้อเรื่องหรือว่า อยากได้เกมมาต่อสู้ก็นี่แล้วก็ผมซึ่งนี่เป็นเกมเก่าที่อลังการมากๆเลยนะ แต่ต้องบอกว่าเกมนี้สำหรับใครที่มีมือถือสเปคไม่แรงมากก็สามารถเล่นเกมนี้ได้เหมือนกันนะเพราะเกมถึงแม้ภาพจะสวยก็ตามแต่ว่าไม่ได้กินกราฟิกอะไรขนาดนั้นก็ผมซึ่งเกมมันคือเล่นได้เลยนะ ซึ่งแน่นอนเกมนี่คือจะมีปริศนาต่างๆให้เราได้แก้ก็ผมซึ่งภายในเกมเนี่ยคือเราต้องต่อสู้อยู่แล้วอะไรอย่างงี้แต่ว่าไม่ได้แค่ต่อสู้อย่างเดียวก็ผมจะมีพวกภารกิจในเรื่องต่างมากมายเลยด้วยจะมีทั้งฉาก cutscene ด้วยจะมีเรื่องให้เราเล่นด้วยนะสำหรับใครชอบในเกมต่อสู้บู๊แหลกอยู่แล้วก็นี่แล้วก็ผมซึ่งแน่นอนว่าเกมนี้เป็นเกมออฟไลน์ด้วยไม่ต้องใช้เน็ตก็เล่นได้นะสำหรับใครสนใจในเกมติดเครื่องไว้ได้เลยคือมันมากๆเลยนะ เกมอันดับที่ 9 Bright Memory Mobile ก็ผม ถ้าใครชอบเล่นเกมมาต่อสู้แบบมันอลังการเลยก็นี่เลย ซึ่งเกมนี่คือภาพสวยมากเลยนะ คือต้องบอกว่าอันดับแรกเนี่ยเกมเนี่ยมาจากคอมมาก่อนก็ผมมาจาก PC มาก่อนอะไรอย่างนี้ ก็เลยมามือถือทำให้ภาพกราฟิกในเกมเนี่ยคืออลังการมากๆเลยนะ แต่ว่าเกมเนี่ยคือไม่ได้ยาวนานขนาดนั้นผมเล่นแป๊บเดียวก็จบแล้วนะ แต่ว่าสำหรับใครจะได้เกมแนวที่เราสามารถเล่นเอามันได้ก็นี่เลยครับผมภายในเกมเนี่ยคือจะมีอะไรให้เราทำเยอะก็ผมแบบเป็นเกมที่แบบว่ามันตุ้มตามแบบไม่ต้องคิดอะไรมากเลยอย่างนี้เลยนะ ซึ่งต้องบอกว่าเกมนี้คือเป็นเกมที่เราสามารถบู๊แหลกได้ครับผมสำหรับใครชอบในเกมแนวที่ไม่ต้องคิดอะไรมากอยู่แล้วก็นี่เลยครับผมซึ่งแน่นอนเกมเนี่ยคือจะมีภารกิจต่างๆมากมายให้เราได้ทำด้วยนะสำหรับใครชอบในเกมแนวที่มีเรื่องก็นี่เลยครับผมลูกเล่นเยอะพอสมควรในเกมนี้แต่อย่างที่บอกเกมมันคือกราฟิกหนักหน่วงมากครับผมถ้าจะเล่นเกมนี้ก็เตรียมมือถือจะมีสเปคระดับหนึ่งนะสำหรับใครสนใจในเกมนี่คือภาพสวยอลังการมากๆเลยนะแน่นอนว่าเกมนี้เป็นเกมออฟไลน์ด้วยไม่ต้องเสียเน็ตก็เล่นได้นะแต่เครื่องไม่ได้ครับผม เกมอันดับที่ 8 Principles ครับผมนี่เป็นเกมมาใหม่ที่น่าเล่นมากๆไอ้เกมนะสำหรับใครบอกว่าเนี่ยมีมือถือสเปคแรงเหลือเกินอยากลองเกมที่มันกราฟิกหนักจัดจ้านจริงๆก็ <laughs> นี่แล้วครับผมซึ่งเกมนี่คือภาพสวยอลังการมากๆเลยนะคือจะมีความสมจริงมากๆเลยถ้าใครจะเล่นเกมนี้แล้วก็ลองเปิดแบบกราฟิกสูงสุดดูนะ <laughs> เราจะรู้ว่าโทรศัพท์เรามือถือของเราจะรับได้มากขนาดไหนครับผมซึ่งภายในเกมเนี่ยคือเป็นเกมแนวผจญภัยก็ผมเป็นเกมแนวที่มีเนื้อเรื่องเราสามารถเล่นตามเนื้อเรื่องได้อะไรเงี้ยจะมีพวกปริศนาต่างๆมากมายให้เราในแก้ด้วยครับผมซึ่งเกมมันคือ skill เนี่ยคือน่าสนใจมากเลยนะสำหรับใครชอบเล่นเกมแนวที่ภาพสวยอลังการการสร้างอยู่แล้วก็นี่นะครับผมซึ่งภายในเกมคือจะเต็มเรื่องราวต่างๆมากมายแต่ว่าในภาคนี้ก็คือเป็นภาคช่วงแรกเริ่มเท่านั้นเลยนะสำหรับใครสนใจก็ลองเล่นดูได้ครับผมซึ่งแน่นอนเกมนี่คือภาพสวยมากๆเลยนะแน่นอนเกมนี้เป็นเกมออฟไลน์ด้วยไม่ต้องเสียก็เล่นได้ครับผมถ้าชอบในเกมผจญภัยอยู่แล้วก็เกมติดเครื่องไว้ได้เลย เกมอันดับที่ 7 Max แต่ก็ผมถ้าใครชอบในเกมในยุคเก่าคลาสสิกก็นี่เลยครับผมซึ่งเกมนี้เราจะได้เล่นตามเรื่องเป็นหลักแล้วครับผมเอาเราไปแค่เกมผจญภัยอะไรอย่างนี้ซึ่งภายในเกมคือจะมีอะไรให้เราทำคือเยอะมากๆครับผมว่าจะเป็นการต่อสู้หรือว่าการขี่ม้าแบบสำรวจเมืองหรือแม้กระทั่งการตามภารกิจต่างๆมากมายเราสามารถทำได้ครับผมซึ่งภายในเกมนี้จะมีภารกิจในเรื่องให้เราได้เล่นด้วยครับผมจะมีพวกฉาก cutscene ต่างๆมากมายเลยคือเราต้องเอาชีวิตรอดแล้วก็ต้องต่อสู้ให้ได้อะไรอย่างนี้นะต้องบอกว่าฉาก cutscene ในเรื่องของเกมคือเข้มข้นมากๆเลยครับผมแต่ต้องบอกว่าเกมนี้สำหรับใครที่มีมือถือสเปคไม่แรงมากก็เกมนักสามารถเล่นได้เหมือนกันนะแน่นอนเกมนี้เป็นเกมออฟไลน์ครับผมไม่ต้องเสียเล่นได้นะเอาเล่นตอนไม่ได้ครับผมติดเครื่องไว้ได้เลย เกมอันดับที่ 6 The Dark Knight Rises ครับผมถ้าใครชอบแบทแมนอยู่แล้วก็นี่แล้วครับผมซึ่งนี่เป็นเกมซูเปอร์แมนที่น่าเล่นมากๆเลยนะ <laughs> เราเล่นนะแบทแมนครับผมซึ่งเกมนี่คือเป็นเกมแนวเกมเก่าอีกแล้วครับผมแต่ว่าเกมนี้คือยังคุณภาพเยี่ยมอยู่นะซึ่งเกมนี่คือจะมีภารกิจในเรื่องต่างๆมากมายเลยครับผมสำหรับใครชอบแบทแมนอยู่แล้วเราตามหาเกมแนวแบทแมนที่บู๊แหลกก็นี่เลยครับผมซึ่งภายในเกมนี่คือเราจะได้ต่อสู้แบบมันอลังการเลยนะจะมีเหล่าผู้ร้ายต่างๆมากมายแล้วผมที่เราต้องเอาชีวิตรอดแล้วต้องต่อสู้ให้ได้อะไรอย่างนี้ซึ่งภายในเกมเนี่ยจะมีภารกิจในเรื่องด้วยสำหรับใครชอบแบทแมนอยู่แล้วก็นี่แล้วก็ผมต้องบอกว่าเกมนี่คือภาพสวยอลังการพอสมควรนะต้องบอกเลยว่าเกมนี้ความจริงก็คือไม่ต้องใช้มือถือสเปคเทพก็เล่นได้นะสำหรับใครมีมือถือสเปคไม่แรงมากเกมนักสามารถติดเครื่องไว้ได้เหมือนกันครับผมซึ่งแน่นอนเกมนี่คือภาพสวยอย่างที่เห็นเลยนะเป็นเกมออฟไลน์ด้วยไม่ต้องใช้เล่นได้นะจะชอบแบทแมนอยู่แล้วก็นี่แล้วก็ผมติดเครื่องไว้ได้เลย เกมอันดับที่ 5 Gris ก็ผมถ้าใครชอบในเกมแนวอนิเมะหรือว่าจะได้เกมแนวที่มีเนื้อเรื่องก็นี่แล้วก็ผมซึ่งภายในเกมเนี่ยคือเรื่องราวเนี่ยเข้มข้นแล้วก็น่าสนใจมากๆเลยนะเราจะได้ผจญภัยแบบเต็มรูปแบบแล้วก็ผมซึ่งแน่นอนเกมนี่คือเราต้องแก้ปริศนาแล้วก็ผ่านด่านต่างๆด้วยนะคือจะมีเรื่องราวต่างๆมากมายให้เราผจญภัยก็ผมคือเกมนี่คือภาพสวยจัดจ้านพอสมควรเลยนะซึ่งถ้าใครชอบในเกมแนวที่มีเนื้อเรื่องหรือว่าชอบในเกมแนวอนิเมะอยู่แล้วก็นี่แล้วก็ผมเพราะว่าเกมนี้จะมีหลากหลายอย่างให้เราได้ทำมากๆเลยถ้าเพื่อนๆชอบในเกมแนวผ่อนคลายอยู่แล้วก็นี่แล้วก็ผมเพราะในเกมนี้ไม่ว่าจะเป็นภาพหรือเสียงหรือเอฟเฟกต์ต่างๆในเกมนี่คือจะทำมาได้ smooth ลื่นไหลมากเลยนะคือผ่อนคลายมากๆเลยยิ่งถ้าชอบในเกมแนวที่มีเรื่องอยู่แล้วก็นี่แล้วก็ผมมือถือสเปคกลางๆก็สามารถในเกมนี้ได้เหมือนกันนะถ้าชอบในเกมแนวอนิเมะที่มีเรื่องก็นี่แล้วก็ผมจะมีเรื่องราวผจญภัยต่างๆมากมายเลยในเกมนี้แน่นอนว่าเกมนี้เป็นเกมออฟไลน์ด้วยไม่ต้องเสียเล่นได้นะติดเครื่องไว้ได้แล้วก็ผมน่าเล่นมากๆเลย เกมอันดับที่ 4 Submerged ถ้าใครบอกว่านี่อยากได้เกมแนวเอาชีวิตรอดหรือว่าเกมแนวผจญภัยแบบเต็มรูปแบบมากกว่าก็นี่เลยครับผม ซึ่งเกมเนี่ยเราจะได้ผจญภัยในโลกที่เต็มไปด้วยน้ำทะเลครับผม ซึ่งในโลกของเกมเนี่ยคือจมไปใต้น้ำทะเลหมดแล้วนะ ซึ่งแน่นอนก็จะมีพวกบ้านหรือว่าสิ่งของต่างๆคือจมไปหมดแล้วก็อาจจะมีบางส่วนที่ยังโผล่อยู่บนน้ำครับผม แต่ว่าในเกมนี้ไม่ใช่แค่บ้านหรืออะไรอย่างเดียวแต่ว่าจะมีพวกเหล่าสิ่งมีชีวิตต่างๆ ด้วยที่อยู่ในน้ำทะเลนั้นก็ผมเราก็ต้องเอาชีวิตรอดแล้วก็ผจญภัยให้ได้นะ ซึ่งในเกมนี่คือภาพสวยจัดจ้านพอสมควรครับผมเราสามารถสำรวจเกาะได้ไม่ได้มีแค่เกาะเดียวในเกมนี้มีหลากหลายเกาะให้เราสำรวจมากๆเลยเป็นเกมออฟไลน์ด้วยไม่ต้องใช้เน็ตก็เล่นได้นะภาพสวยมากๆเลยครับผม เกมอันดับที่ 3 Green Glass ครับผม ถ้าชอบในเกมแนวที่มีเนื้อเรื่องหรือว่าอยากได้เกมแนวกระบี่ก็นี่เลยครับผมซึ่งเกมนี่คือเราไม่คล้ายเกมแนวที่มีเนื้อเรื่อง คือเราต้องเล่นตามเนื้อเรื่องเรา chapter ไปอะไรอย่างงี้นะ ซึ่งภายในเกมเนี่ยคือจะมี skill ให้เราใช้ด้วยความเจ๋งของนี่คืออลังการครับผม คือเกมนี่คือภาพสวยมากๆเลยนะ ซึ่งถ้าใครชอบในเกมแนวจีนกำลังภายในอยู่แล้วก็นี่แล้วผมเราจะได้ปะกระบี่กันอะไรอย่างงี้ภายในเกมคือภาพสวยสมบูรณ์ไหลมากครับผม ถ้าจะเล่นเกมนี้ก็เตรียมมือถือที่มีสเปคระดับหนึ่งนะเพราะในเกมนี้คือภาพสวยจัดจ้านมากๆเลยภายในเกมนะคือเราจะได้ผจญภัยกับพร้อมกับสาวงามก็ผมแน่นอนเราต้องปกป้องเธอด้วยนะแน่นอนว่าจะมีหลากหลายอย่างให้เราทำมากๆครับผมซึ่งเกมนี่คือเป็นเกมที่อลังการมากๆเลยเป็นเกมออฟไลน์ด้วยไม่ต้องใช้อะไรก็เล่นได้นะถ้าชอบในเกมผจญภัยอยู่แล้วก็นี่แล้วครับผม เกมอันดับที่2 Colina Legacy ครับผม ถ้าใครบอกเนี่ยอยากได้เกมแนวผีหรือว่าอยากได้เกมแนวสยองขวัญมากกว่าก็นี่เลยครับผม ซึ่งเกมเนี่ยคือเราจะได้แก้ปริศนาต่างๆในบ้านร้างอะไรอย่างงี้นะถ้าชอบในเกมแนวผีหรือเกมแนวสยองขวัญอยู่แล้วก็ <laughs> นี่เลยครับผม ซึ่งเกมเนี่ยคือไม่ใช่แค่เราต้องหนีผีหรืออะไรอย่างเดียว แต่ว่าเกมเนี่ยคือจะมีพวกปริศนาต่างๆให้เราได้แก้ด้วยนะไม่ใช่แค่ว่าเนี่ยต้องออกประตูทางนั้นทางนี้เราจะรอดไม่ใช่แค่นั้นครับผมเราต้องแก้ปริศนาในเกมนี้ด้วย ก็จะมีพวกปริศนาต่างๆในบ้านร้างอะไรอย่างงี้เราก็สามารถแก้ได้ครับผมแล้วจะมีหลากหลายอย่างให้เราทำมากๆเลยนะเป็นเกมแนวสยองขวัญที่น่าสนใจมากเลยครับผมแล้วก็น่าเล่นมากๆด้วยสำหรับใครสนใจในเกมนี่คือไม่จำเป็นต้องใช้มือถือสเปคเทพก็เล่นได้นะเป็นเกมออฟไลน์ด้วยครับผมไม่ต้องใช้เน็ตก็เล่นได้นะติดเครื่องไว้ได้เลย เกมอันดับที่1 Grand Auto Sport ครับผม ถ้าใครบอกเนี่ยอยากซิ่งรถมากกว่าเว้ย <laughs> ซึ่งเกมเดิมทีแต่มาจากแพลตฟอร์มอื่นมาก่อนครับผม แต่ว่าตอนนี้มาลงมือถือแล้วนะ เป็นเกมที่อลังการมากครับผม ซึ่งตอนแรกความจำคือเยอะมากๆเลยนะ แต่ว่าตอนนี้ก็อาจจะลดลงมานิดนึงแล้วนะ ซึ่งเกมนี่คือเป็นเกมในแข่งรถที่ภาพสวยแล้วก็สมจริงมากๆครับผม ถ้าบอกว่าเนี่ยจะได้เกมในแข่งรถที่ภาพสวยแบบสมจริงแบบอลังการเลยก็นี่เลย ซึ่งภายในเกมนี้จะมีหลากหลายอย่างให้เราทำมากๆเลยนะ จะมีลูกเล่นคือเยอะมากๆครับผมแน่นอนว่าจะมีรถหลายๆคันให้เราเลือกใช้ด้วยนะแล้วก็ภาพสวยจัดจ้านมากๆเลยนะ ถ้าใครสนใจกับเกมนี้เป็นเกมออฟไลน์ด้วยไม่ต้องใช้เน็ตก็เล่นได้นะ แต่ต้องบอกเพื่อนๆกันว่าเกมนี้ไม่ใช่เกมฟรีต้องเสียเงินในการซื้อนะ โอเค คลิปนี้ต้องลากันไปก่อนครับผมมาเจอคลิปหน้านะ ถ้าคุณบอกว่าเนี่ยอยากได้เกมอะไรไหนเพิ่มเติมก็คุณสามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะ ที่สำคัญเนี่ยถ้าคุณบอกว่านี่อยากได้เกมตอนนี้เลยก็เดี๋ยวจะมีคลิปขึ้นมา คือคุณสามารถกดดูคลิปต่อไปได้นะเดี๋ยวจะมีคลิปขึ้นมาครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากที่กดเข้ามาดูนะ See you again my friend บ๊ายบายกดดูคลิปต่อไปได้เลย แล้วเจอคลิปหน้านะ
Perfect.